การเดินทางของ yuu-lock วันนี้เราจะมาในฟุตบอล UECL นะครับ และต้องบอกเลยว่าคู่ต่อสู้ของเราเป็นทีมที่เรียกได้ว่าเป็นเจ้าของฟุตบอลยุโรปนะครับผมเทวดาผู้ตกสวรรค์เล่นยูโรปาลีกอยู่ดีๆ ตกมาเล่น UECL กับเราซะนั้นอย่างเซบีย่านะครับผม การประเดิมศึกนี้ครั้งแรกของ yuu-lock นะครับ จะเป็นยังไงจะโดนรับน้องหนักขนาดไหน ไปรับชมกันเลย ยังไงฝากกดไลค์กันก่อนดูด้วยนะครับ เอาละสายเติมที่แท้ true ทั้งหลาย หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกมคุณภาพ เพื่อทำให้ทีมของคุณนั้นแข็งแกร่งยิ่งขึ้นแล้วก็ เราขอแนะนำเป็น Over Top Up เลยนะครับผม มีผู้ติดตามมาแล้ว 100,000 คนจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้อง เปิดมานานแล้วถึง 5 ปี ไม่เชื่อไปดูรีวิวได้เลย สามารถ search หาในเว็บไซต์ Over Top Up ได้เลยนะครับ เติมเกมที่คุ้มค่านะครับผม แนะนำเลยครับผม แอดมินบริการดี และยังมีแพ็คที่คุ้มค่าแน่นอนครับผม อย่าลืม Over Top Up นะครับผม สวัสดี พ่อแม่พี่
Here we are at the Ramon Sanchez Pizjuan,
น้องที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับผมรายการ G4U วันนี้
which might be open to the skies, but it's one of the best stadiums anywhere for atmosphere.
ขอนำผู้ชมที่สนามรามอนซานเชสนะครับผม ในเมือง
I'm Guy Mowbray,
เซบียา
joined for commentary by Sue Smith,
ประเทศสเปนนะครับ วันนี้เรามา อยู่กันใน
and we're good to go for match day one of the Conference League.
ศึกฟุตบอล ยูฟ่ายูโร ปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับ
Sue, what are we going to get from this one?
นี่เป็นการรับน้องใหม่อย่างเป็นทางการนะฮะ
Yeah, thanks a lot. Well, both teams will have high hopes of getting to the knockout stages.
yuu-lock นะครับผม อันนี้ไม่ได้พูด รับผิดนะครับ
Just think a quick start, gaining control of the game early, that's going to be key.
มา จาก EFL League 1 นะครับผม เราเป็น ทีมเดียวในลีกนี้นะครับที่ไม่ได้อยู่ในลีกสูงสุดของประเทศนะฮะที่ได้สิทธิ์ในการมาเล่นเพราะว่าปีที่แล้ว
Hopefully we'll see a good match.
เราเป็นแชมป์ฟุตบอลคาราบาวครับมาโอ้โหแต่ต้องบอกว่าโดนรับน้องค่อนข้างหนักนะฮะเซบีย่าเนี่ยหลายๆคนคงรู้จักดีอยู่แล้วนะครับผมนี่คือทีมที่น่าจะได้แชมป์ฟุตบอลยูโรปาลีกเยอะที่สุดนะครับแต่ว่าอย่างที่รู้นะครับผมสังขารเป็นสิ่งไม่เที่ยงดูอย่างของเดียโกโจต้านะฮะฟุตบอลมีขึ้นมีลงครับปีนี้เซบีย่าน่าจะประสบเขาเรียกว่ายุคตกต่ำของตัวเองนะครับผมตกลงมาเล่นฟุตบอลยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกซะงั้นครับผมแต่มันเลยเป็นความซวยของเราที่เราต้องมาเจอกับทีมที่ค่อนข้างจะแข็งแกร่งขนาดนี้ยังดีนะจักรวาลนี้ถ้าเดินจักรวาลนะสันติเข้าไปนี่เราอาจจะซวยก็ได้นะครับแต่จริงก็น่าสนใจนะเห็นมีคนมาคอมเมนต์ไว้อยากเอา yuu-lock เด็กๆใน yuu-lock มาเจอกับเด็กของน้าสันติเอ้ยน่าสนใจนะยังไงลองเป็นเม้นช่องน้าเขาดูนะครับว่าน้าจะสนใจหรือเปล่า <laughs> เอาละมาดูทางด้านของเซบีย่าในจักรวาลนี้นะครับมาในแผน 4-2-3-1 นะฮะไอแซคเป็นศูนย์หน้ากูเดเป็นเซนเตอร์แบ็กนะฮะเปโดรซาคาโมนา
They'll offer a threat in behind.
คูซูนูโอ้มีโคซูนูเลยเหรอ บาดูอีกแล้วก็ผู้รักษาประตูเป็นโซเรียนะครับก็ถือว่าเป็นขุมกำลังที่ไม่ได้แข็งโป๊กมากนะแต่ว่ามีเปโดรซานี่ก็เจาะยากอยู่แต่เปโดรซาอยู่ทางซ้ายจะได้ดวลกับซาโตชิเต็มๆนะฮะ ส่วนทางด้านของยูสเกะนะครับผมก็จัด 11 ขุนพลตัวจริงลงมาเลยนะเพราะว่าอย่างที่บอกไปนี่คือถ้วยที่เราจะเน้นว่าเราอยากได้มากๆนะครับ
They are lining up in a 4-3-3 system, and with this, they've naturally created triangles all over the pitch.
UECL เนี่ย วันนี้มาใน แผน 4-3-3 Holding เหมือน เดิมนะครับผมนากายาม่ายังคง เฝ้าเสานะ โลซาโน่กับ เซราโน่นะครับผมเป็นเซนเตอร์แบ็กนะแบ็กซ้ายเปเรสแบ็กขวาแอ
So it means lots of options for players.
นดรู
Does allow them to get forward and support the attacks as well.
กลางรับเป็นโอนิกิ ริ คู่กลางอุตาโดกับริวาและสามสารทาคิชิดะชิบะตะแล้วก็ซาโตชิอิเคดะคุงนะครับนี่คือการประเดิมเล่นฟุตบอลยุโรปครั้งแรกของสโมสรเราด้วยนะตั้งแต่ก่อตั้งมาปะลุยกัน ได้เขี่ยเริ่มก่อนนะครับทางด้านของบูล็อกดุดมาม้วนโอ้โหคือเกินริวัสหลายๆคนก็ตั้งข้อสงสัยนะครับว่าพี่ยูชอบเพราะความหล่ออย่างเดียวหรือเปล่าก็ใช่อยู่นี่โอนิโชว์ก่อนนะช่วงนี้เด็กๆต้องโชว์นะผมบอกเลยว่าจุดเด่นของทีมเราคือ skill move 5 ดาวมีเกือบทุกตัวซาโตชิมาก่อนเลยครับผมดึงจังหวะเหลนโบฟิกหนึ่งทีไม่ไปไหนคืนมาทาคิชิดะม้วนคืนหลุดยิงเรียบร้อยครับผมโอ้ประตูแรกในฟุตบอลยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับมาแล้วจากเจ้าหนูน้อยซาโตชิอิเคดะกัปตันทีมของเราฮะ นี่ฮะไม่ต้องหานะครับผมว่านักเตะคนไหนอายุเยอะสุดครับทุกคนอายุมากสุดก็แค่18 ปีครับ <laughs> โคตรเด็กครับทีมอะคาเดมี่ฮะ อ้าวเซบีย่าโดนนำไปก่อนแล้วนะครับอึ้งไหมล่ะเจอทีมที่เพิ่งก่อตั้งนะครับกูอยู่ลีกวันนะเว้ยไม่ได้อยู่ลีกสูงสุดอุ้ยหลุดมาได้ยิงโดยไอแซคนะครับผมไม่เข้ากรอบครับติดบล็อกอยู่ฮะ คอร์เนอร์เปิดเร็วมาติดทางด้านของเซราโนหลังจากที่เราได้เซราโนขึ้นมาอยู่ชุดใหญ่เนี่ยโอ้โหบอกได้คำว่าอุ้ยสวยครับ หลังเราแน่นขึ้นเยอะครับและอุ้ยลูกนี้เล่นยากไปหน่อยครับซาโตชิ จะม้วนตัวหนีแต่ไม่พ้นนะ ไอแซคคืนกลับมาที่วากาสหนีแอนดรูมาได้หนีได้ไหมอู้โดนชนนิดนึงยังได้อยู่ครับผู้สินปล่อยเล่นได้เปรียบหักมายิงโอ้โหติดเซฟนากายาม่าคุงครับผม บอลยื่นมาอีกแล้วนะฮะทางด้านของเซบีย่าตอนนี้ได้ครองเกมบุกยาวเลยครับ วากาสเปิดมาได้โคกเอ้าเข้าไปเลยครับโอ้โห จุดอ่อนเดียวของ yuu-lock ในตอนนี้คือลูกกลางอากาศครับ โอ้โหแล้วแก เป็นคนหม่งสูงด้วยเหรอวะคนเนี้ย โอ้โห ลูกปลาเกี๊ยวอ่ะใช่ไหมโอ้โหแล้วขึ้นกับเปเรสครับผมเปเรส ไม่ไหวครับเนี่ยโดนลูเกบากิโอหรือลูกปลาเกี๊ยวครับโขกเข้าไปเลย1-1อะ ว่าแล้วว่ามันไม่ง่ายจริงๆด้วย <laughs> เราโดนเขาครองเกมแบบนานมากอ่ะอุ้ยจังหวะนี้หลอกสวยครับชิบะตะให้มาที่ทาคิชิดะปาดเข้าในที่ริวัตไปถึงเพื่อนรักอย่างซาโตชิก็ 2-1 ไปเลยครับผม เนี่ยแหละการสวนกลับอันน่ากลัวของ yuu-lock นะฮะ เราไม่กลัวอยู่แล้วครับเราอาจจะไม่ทีมที่มีกองหลังดีที่สุดในโลกแต่ว่าเรื่องเกมรุกเนี่ยบอกเลยว่าซาโตชิเนี่ยมันต้องกลายเป็นสุดยอด มาไหมอู้ดักสวยครับเปเรสให้มาเล่นชิงกันจังหวะเดียวสวยครับผมอุตาโดดึงจังหวะทาคิชิดะ ชิบะตะอุ้ยติดนิดเดียวครับ มันก็วิ่งประคองตามมามันบอทมันไม่โง่ครับ ultimate มันเก่งอยู่แล้ว คืนมาเซราโนหนุนมาที่อุตาโดอีกทีหนึ่ง ชิบะตะ รอกลับมาอุตาโดรอซ้ายไปครับสวยมาทาคิชิดะทาคิชิดะไปเองทาคิชิดะมองด้านในมองด้านในปาดมาซาโตชิเรียบร้อยครับผมแฮตทริกครับผมโอ้โหและแฮตทริกในฟุตบอล UECL ซะด้วยนะฮะ บอกแล้วว่าลีกวันมันเล็กเกินไปสำหรับเราแล้วนะครับผมทีมเราตอนนี้คือถ้าขุดนักเตะดีๆครับไอ้เล่นทีม Academy อ่ะผมเลยบอกว่าการขุดนักเตะถ้าได้นักเตะดีมาทีมคุณจะเก่งไวมาก โอ้ทีมเราตอนนี้ชอบว่ะเล่นแล้วแบบได้ดูการเติบโตนักเตะโคตรมันเลย ผมไม่รู้คุณผู้ชมสนุกกับซีโอเดี๋ยวโอ้โหสุดยอดอุตาโดโอ้โหแข็งแกร่งครับ ซีซั่นที่แล้วยังเป็นน้องกระดูกยางโดนชนเล่นอยู่เลยซีซั่นนี้มาแล้วนะโอ้โหจ่ายลูกนี้หลุดมาแล้วครับทาคิชิดะ fake shot เข้าขวายิงลูกนี้โอ้โหติดเซฟซอเรียครับ โอ้ super save สวยมากบอลโดนโคกลับมาชิบะตะ ยังไงครับผมคืนมาที่โอตาโดอู้จิ้มจังหวะนี้สวยมากยิงสุดยอดครับผมซาโตชิคุง4ลูกเหมาคนเดียวครับอุตาลูกนี้ต้องชมโอตาโดเลยครับ เจ้าหนูน้อยโอตาโดนะฮะจังหวะที่จ่ายเนี่ยเดี๋ยวดูนะจับปุ๊บดึงกลับให้ซาโตชิโล่งเลยครับ โอ้โหนี่เรายิงเซบีย่า4ลูก โอ้มึนครับเซบีย่าตอนนี้มึนหมัดแล้วครับตอนนี้ บอลมาอยู่ที่ไอแซคเอาไอแซคหลุดมาได้ครับหลุดมาแล้วไอแซคยิงไกลก็โอ้โหเกือบมุดนะนั่นน่ะ ดีว่านากายาม่ายังกระโดดเซฟออกไปได้ corner เปิดอีกทีหนึ่งได้โคก็โอ้ยชนคานโอ้โหเดี๋ยวแอนดรูสบอลมาที่ซาโตชิดึงแล้วฮะดึงจบครึ่งแรกด้วย 4-1 จบครึ่งแรกด้วย 4-1 ตอนนี้เราดึงนิ่งๆรอผู้ตัดสินเป่านกหวีดจบครึ่งแรกไปครับผม โอ้โหช็อกทั้งสนามฮะรามอนซานเชสดูดิเสียงเชียร์นี่แบบว่าไม่มีแต่เสียงโอ้โหครับ โอ้โหซาโตชิคุงครับบอกแล้วว่าตัวนี้จะต้องเป็นตัวเพชรน้ำดีของเราฮะ ยิงคนเดียว4ลูกฮะโอ้โหนำอยู่ 4-1 บ้าไปแล้ว ริวาส มาที่ลีออนแอนดรูสผมกล้าพูดนะว่าแอนดรูจะกลายเป็นอีกหนึ่งแบ็คขวาที่ดีสุดในโลกอะ ทีมชาติอังกฤษไม่ได้จะมีแค่เทรนต์แล้วนะเว้ย นี่ไงให้มาตรงกลางที่ชิบะตะมาถึงริวัตยังไงริวัตพลิกและก็โอ้โหพลิกนานไปคืนมาทาคิโอ้โหยิงไปติดกูเดครับนิดเดียว แม่งเอ้ยยิงช้าไปหลายจังหวะเหมือนกัน มีการเปลี่ยนตัวนะครับพีรนัทอยู่ไปดีขวัญใจมหาชนของพวกเราได้เวลาลงสู่สนามอะพักซาโตชิและล่อคนเดียว4ลูกอะ ไอแซคอู้เดี๋ยวไอแซคทำไมมันแม่นจังวะเชี่ยจังหวะพลิกเมื่อกี้ยังสวยดีเปเรสซ้อนอยู่ฮะ เวร่านี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมอยากให้จับตาดูไว้นะครับนี่คืออีกหนึ่งเพชรน้ำดีเลย ถ้าจะเป็นตัวแทนของรีวาสก็คือเวร่าเนี่ยแหละอิชิกาวะให้มาเวร่ายิงโอ้โหยิงช้าไปครับติดบล็อก และก็ตามมาโอ้โหชิปเป่งแล้วกูเพิ่งเจออวยมึงอยู่เองเวร่าเปโดซ่าบอกไม่ต้องมาจับมือกู จะโดนหรือเปล่าวะผมไม่เคยโดนมาก่อนนะกูไม่เคย ใบแดงนิโคลัสเวร่า โอ้แล้วเพิ่งจะลงสนามมาน้องเครื่องมันร้อนไปหน่อยอะ โอ้ยอะดรีนาลีนพุ่งเกินไปครับชิปเป่ง คิดในแง่ดีกูจะมี buff ใบแดงตัวเองบ้างไหมเนี่ย ไม่เป็นไรหลังเราแน่นอยู่แล้วครับมีโลซาโน่กับเซราโน่เดี๋ยวหลุดมาแล้วครับไอแซคได้ยิงก็ติดเซฟซ้ำไม่ได้ด้วยครับผมโอ้ยนากายาม่าตัวมันใหญ่ครับบังมิดเลยอ่ะ โอ้โหเขาบุกยับเลยว่ะเราเหลือ10ตัวให้มาที่ไอแซคยิงก็ติดเซฟนากายาม่าอีกครับโอ้โหสุดยอด corner kick เล่นสั้นนะฮะ บอลมาที่วากาสเจอกับริวัตวากาสเปิดมาลูกนี้ได้ยิงก็ติดบล็อกครับผมและได้สวนแล้วด้วยนะครับบอลมาอยู่ที่ควินเทโร แทงต่อโอ้โหหลุดเลยครับมาชินจิอิชิกาวะจับบอลยาวไปหน่อยโอ้โหติดดาวิดโซเรียปะโถจับบอลยาวครับ โขกกลับไปโดยเซราโน ริวัสไปซ้ายครับผมที่ควินเทโรม้วนพลิกมา ซีดาน turn ไปหนึ่งทีไม่หลุด ควินเทโรยังไงครับควินเทโร ปาดเข้าในอิชิกาวะบอลมาถึงพีระนัดอยู่ไปดี นี่ไง บอกเลยถ้าจะรู้ว่าเด็กไทยคนไหนจะได้บัลลงดอร์ก็ไอเด็กนี่แหละ โคตรเก่งฮะเพราะว่าเราดันได้นักเตะไทยที่มี has potential to be special เพราะฉะนั้นผมบอกเลยว่าปั้นขึ้นนะครับพีระนัทอยู่ไปดีเนี่ย นี่โอ้โหหลุดมาเลยแล้วดูครับเต็มข้อ จบเกมแข่งขันที่เรียบร้อยโอ้โหสุดยอดครับยูสเกะมาจับมือกับกุนซือของเซบีย่านะบอกแล้วว่าจักรวาลนี้ยังโชคดีไม่ได้เจอนะสันตินะแม้ถ้าเจอกันน่าจะมันนะน่ะโอ้วันนี้ถล่มเอาชนะเซบีย่าไปชนิดที่ว่าลืมว่าเป็นเจ้ายุโรปมาเลยนะฮะ5-1 แล้วอย่าลืมว่านี่คือการเดบิวต์สู่ ถ้วยนี้ครั้งแรกของทีมเราด้วยนะฮะทีมเราเพิ่งก่อตั้งนะไม่เคยเล่นบอลยุโรปมาก่อนเด็กแต่ละคนแม่งสุดตีนจริงๆ เอาละครับผมเดี๋ยวเรามาดูฟุตบอลคาราบาวครับกันต่อเลยดีกว่านะครับโอ้แล้วดูเหมือนว่าอุ้ยมีโอกาสจะคุมทีมชนะ100 นัดด้วยนะครับเนี่ย เอาครับผมผู้ชมวันนี้เรามาอยู่กันในศึกคาราบาวครับและนี่เป็นเซอร์ไพรส์ใน part นี้นะครับนี่คือถ้วยที่จริงๆผมอยากจะปล่อยที่สุดเลยนะครับเพราะว่าเราเคยได้มาแล้วแต่มันมีศักดิ์ศรีแชมป์เก่าอยู่ครับแล้วในวันนี้เราจะได้เจอกับหงแดงลิเวอร์พูลนะฮะวันนี้คุณอยู่กับเดเร็กเรสจูดับสันและภาษาไทยให้คำบรรยายโดย G4U ไม่ไหวแล้วแช็กกี้ <laughs> พอ <laughs> วันนี้นะครับผมอยู่กันในรอบ quarter final แล้วนะครับผมซึ่ง yuu-lock นะฮะจับมาเจอกับทางด้านของหงแดงลิเวอร์พูลปีที่แล้วเนี่ยเราเจอกับลิเวอร์พูลในรอบ semi-final ต้องสู้กัน 2 นัด และก็ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะในบ้านของตัวเองแต่เป็นฝั่ง yuu-lock ที่ทำได้ดีกว่านะครับผมผ่านมาสู่รอบชิงและเป็นแชมป์มาได้ วันนี้มาเจอกันในรอบ quarter final นะฮะ บอกเลยว่าหงแดงเนี่ยเขามีประเด็นกับเราอยู่นะ เพราะว่าเราก็ไปแพ้เขาใน FA ครับนะ ซึ่งต้องบอกว่าสู้กันยันดีกาเลยนะฮะ เราแพ้จุดโทษเนี่ยเขาปีที่แล้วเราเลยตกรอบ FA ครับในรอบรองชนะเลิศนี่แหละ วันนี้มาเจอลิเวอร์พูลอีกรอบหนึ่งมาดูดีกว่าเป็นไง โดยลิเวอร์พูลวันนี้มาในแผน 4-2-3-1 นะครับผู้รักษาประตูเป็นจารอสฟานไดนะครับเซนเตอร์แบ็กกับมันชินี่นะเหมือนเดิมเลย เบคมอร์ตันกราเวนแบกซาร่าสกาโลนี่ชอร์เตอร์แบ็กแล้วก็แพทริกชิกนะครับ เป็นทีมแบบผสมผสานตัวจริงกับสำรองนะ บอกเลยว่ามึงคิดผิดแล้ว <laughs> มึงเล่นอย่างนี้กับกู อาเนสล็อตนี่ไม่เคยเข็ดเลยนะครับ ในการมาเจอกับ yuu-lock อะบอกแล้วว่าเด็กพวกเนี้ย มันดูถูกไม่ได้ ต้องคิดว่าเราเป็นทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะ เพราะเราปราบมาหมดแล้ว ยกมาลูกนี้ อุ้ยได้ด้วยครับ จิ้ม โอ้โหนิดเดียวครับซาโตชิ กำลังเครื่องติดอยู่นะ เพิ่งยิงเซบีย่ามา 4 ลูก ลิเวอร์พูลมาบ้างครับ มาที่โมเมดซาร่าซาร่ายังไงซาร่าเปิดลูกนี้บอลลอยมาถึงทางด้านของสกาลอนไปยิงลูกนี้ยังติดอยู่ครับเบคคืนมาให้ที่สล็อตเตอร์โอ้ยไม่ใช่ดิโซบอสไลชื่อผู้มึงแม่งก็อ่านยากเหลือเกิน อย่าให้มันยิงไกลนะครับ มันยิงแม่นนะคนนี้ corner kick อุ้ยเปิดว่ะ เปิดมาทุบออกมาครับผมโดยยูยะ บอลอ้าวดักได้แล้วครับซาโตชิคุงซาโตชิให้มาโอตาโดถึงด้วยโอตาโดไปทางซ้ายที่ทาคิชิดะสับขาหลอกหนึ่งทีดึงจังหวะไว้โอตาโดให้กลับมาทาคิชิดะเจออยู่กับโอ้แม่งเจอเดี๋ยวเจอมาชินี่โอเคสวยครับโอตาโด fake shot ยังไงกลับมาที่ชิบะตะชิบะตะมาถึงซาโต้โอ้โหยิงติดบล็อกครับริวัสกลับมาที่ซาโตชิทีนึงซาโตชิโอ้โหเรียบร้อยมุมโอ้โหเชี่ยมุมถนมมันยิงออกได้ไงวะเนี่ยบ้าจริง บอลมาทางด้านลิเวอร์พูลบ้างนะครับผมแพทริกชิกให้มาถึงทางด้านของโมเมดซาร่าซาร่ายังไงครับมองด้านในซาร่าให้มาโซบอสไลโซบอสไลมาถึงอุ้ยสคาโลนยิงติดเซฟยูยะครับผมยอดเยี่ยมนี่ไง สองพี่น้องอิคิดะเนี่ยบอกเลยว่ามันเก่งมากๆอยู่แล้วครับ has potential to be special 2คนน่ะคิดดูแล้วกัน <laughs> ตระกูลนี้แม่งตระกูลเตะบอลเก่งอ่ะอิคิดะเนี่ยอุ้ยไปแล้วครับผมทาคิชิดะทาคิชิดะเจอมันชินี่นะฮะมันชินี่ดึงจังหวะให้กลับมาที่ชิบะตะชิบะตะโอ้โห ลิเวอร์พูลขึ้นเกมมาอีกแล้วนะฮะทางด้านของซาร่าโอ้โหช่องเมื่อกี้ไม่ให้ซาร่าจะยิงก็ติดบล็อกเลย จังหวะให้ไม่ให้ ชิบะตะโกโรชิบะตะออกมาที่อุตาโด ทางด้านของอัวตาโดเล่นชิงกับชิบะตะนะครับผมเกมตึงแต่ว่าสายหลุดแล้วครับผมมาอีกแล้วนี่แหละคาซูฮิโร่ทาคิชิดะเรียบร้อยนี่เกมผมว่าหลายๆคนชอบถามว่าทำไมไม่เอาพีรนัทลงตัวจริงนะฮะเพราะว่าในวันที่ซาโตชิโดนประกบตายแบบนี้ ทากิชิดะมักจะเล่นดีครับเนี่ยเพราะว่าทุกคนจะไปโฟกัสที่ซาโตชิหมดนะครับ ทำให้ทากิชิดะมีช่องครับแล้วเวลามีช่องแล้วเวลาต้องเล่นน่ะเขาทำได้ตลอดฮะและนี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่คัตสึฮิโร่ทากิชิดะยิงประตูอีกแล้วนะครับผมโอ้ชอบยิงลิเวอร์พูลด้วยนะยิงลิเวอร์พูลบ่อยเหมือนกันนะครับเนี่ย 1-0 นะครับผมที่ yuu-lock นำ ดักหน่อยครับโรซาโน่สวยครับผมเอ้ยเป็นพี่ชอยนี่หว่าดูผิด <laughs> กูลืมว่ากูเอาเซนเตอร์วันนี้เป็นสำรองลงนี่หว่า โอตาโดให้มาที่ชิบะตะ โกโรชิบะตะหยอดลูกนี้หลุดแล้วครับทางด้านของซาโตโอ้โหจารอส และก็จบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์ 1-0 นะครับผมโอ้โห วันนี้ลิเวอร์พูลถือว่าสู้กับ yuu-lock ได้สูสีมากขึ้นกว่าเดิมอีก ภูมิใจนะจากตอนแรกที่เราแบบเล่นกับเขาเนี่ยเราแทบจะโดนบี้ตอนนี้เราเริ่มที่จะตั้งเกมเอาชิบหายแล้วเกิดเป็นแบกโอ้ได้อยู่ครับโอริกินี่เอ้ยไม่เอาสิแพ้จุดชิกโดนแย่งไปจากเท้าเลยครับโดยพี่ถังนะฮะ ชิบะตะซาโตชิ ให้มาที่มิเกลริวัตชิบะตะ คืนกลับมาริวัตหยอดลูกนี้เอาหลุดเลยครับผมและก็ยิงโอ้โหสุดยอดอะสุดยอดจริงๆฮะนี่สองเพื่อนซีฮะ ใครจะรู้ใจซาโตชิไปดีกว่ามิเกลริวัสไม่มีอีกแล้วอะ โอ้โหแม่งหยอดแบบรู้ใจดูดิ โอ้แล้วฟันไดเลือกไปประกบริวัสไงเรียบร้อยครับเปิดช่องเลยครับผม ซาโตชิในวันนี้โอ้โห แล้วคิดดูว่าถ้าตอนค่าพลังมัน90มันจะโหดขนาดไหนวะเนี่ย ลูกทุ่มของลิเวอร์พูลนะครับ บอลกลับมาที่โมเมดซาร่าแก่ลงไปทุกวันนะครับซาร่าเริ่มไม่พริ้วเหมือนเมื่อก่อนแล้ว มอร์ตัน มาโนให้กับบาไทเลอร์มอร์ตันให้มาติดเอ้ยพี่ชอยเสียบอลเชียร์แล้ว บอลกลับมาโซบอสไลโซบอสให้มาแพทริกชิกยิงแล้วเฮ้ย เอ้ยยูยะเกิดอะไรขึ้นลูก โอ้โหเล่นดีทั้งเกม ลูกนี้เหมือนผีบังเหรอฮะแต่ลิเวอร์พูลไล่มาแล้วเป็น2-1ฮะ
Well, here's the replay, and just look at that power.
มาดูภาพ ช้าเลย เดี๋ยวก่อนนะแพทริก ชิกจังหวะยิงก็ไม่ได้แบบโอ้โห
That's almost unstoppable. That's a great strike.
โอ้โดนบัง กลายมาเป็น 2-1 แล้วครับโอ้วงเกาหลีเลยครับเมื่อกี้โดนบัง <laughs> ใครทันบ้างวะโดนบาจิกิเนี่ยดูแก่เลยกู อุ้ยสวยครับอันดรูริวัสให้มาติดนิดนึงยังได้อยู่ครับบอลมาถึงที่เอาพลิกได้พลิกได้ไปเลยครับผมซาโตชิยิงโอ้โห ติดมันชินี่ครับ จังหวะพลิกหนีฟันไดแม่งอย่างสวยและมีการเปลี่ยนตัวแล้วนะครับผมฮาวิเอเลียตนะครับผมจะลงมาเล่นแทนไทเลอร์มอร์ตันนะฮะแปลว่าอาร์เนสล็อตอย่าได้ประตูตีเสมอแล้วนะครับอันนี้อันตรายนะเนี่ย เราเองก็ต้องเปลี่ยนแก้เกมเหมือนกันครับพีรนัทอยู่ไปดีถึงเวลาลงมาเปลี่ยนเกมแล้วครับตัวนี้ตัวทีเด็ดนะอย่าลืมว่าลูกแจ้งเกิดก็คือลูกยิงลิเวอร์พูล เลนสั้นครับผมบอลมาที่อยู่ไปดี กลับมาที่ซาโตชิโอ้ยเลนโบฟลิกอีกแล้วครับเลนโบฟิกหลุดมาล็อกเรื่องการเลี้ยงบอลเนี่ยผมบอกเลยว่าเก่งสุดในเกมแล้วนะฮะซาโตชิไม่เอาไม่ฝืนไม่ฝืนไม่ฝืนม้วนม้วนไม่ไป เข้าไม่ได้ครับเยอะเยอะซาโตชิม้วนม้วนกลับมาลูกนี้ยิงโอ้โห มันยิงไม่เข้าอ่ะปะโถย ยูสุเกะเข่าสุดเลยครับโอ้โหสุดกันหมดฮะนึกว่าเข้า สถานการณ์ยังคงตึงเครียดนะครับในเมื่อเรานำอยู่แค่ 2-1 นะเพราะว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเรื่องเกม pressing เขาน่ากลัวอยู่แล้วครับการขึ้นเกมเราพลาดกลางสนามบ่อยๆนี่ไม่ดีนะฮะ แม็กอลิสเตอร์อุ้ยให้มาชิปหายแพทริกชิกยิงโอ้โห super save ของยูยะอิเคดะครับนี่โอ้โหเพื่อนต้องเข้ามาแบบสุดยอดเลยน้อง corner เปิดมาโคออกไปก่อน ดิวัตเอาบอลออกชิปเป่งแล้วเอาไม่ออกเวิร์ดจิฟฟันได้ยิงไม่เข้ากรอบครับโอ้โห ผมย้ำอีกทีนะฮะยูยะนี่อายุแค่16 ปีเท่านั้นนะครับผมโอ้ย ต้องเปลี่ยนแล้วครับได้เวลาเอาทีโอดอร์ฮอปกินส์นะครับผมนี่ก็เด็กจาก academy เพิ่งจะขึ้นชุดใหญ่มาเลยอะเอาลงมาก่อน ทางด้านของโมเมดซาร่ายังไงครับไปตอกส้นเอาติดฮอปกินส์ครับผมเอาล่ะเด็กคนนี้อาจจะเป็นความหวังเลยโอ้โหจังหวะนี้ไปแล้วครับผมพีรนัทอยู่ไปดีพีรนัทดึงไปสุดเส้นเงินมองหาเพื่อนให้มาชิบะตะยิงก็เรียบร้อยครับผมโอ้โหฝังเลยครับ นาที88นะฮะโกโรชิบะตะที่หลังๆอ่ะกลายเป็นคนเขาเรียกว่าปิดทองหลังพระซะเยอะนะครับโอ้โหดูดิ <laughs> นี่ขนาดเป็นตัวที่ไม่เน้นนะแต่ว่ามันเจอลิเวอร์พูลด้วยแหละตอนนี้เรากับลิเวอร์พูลน่าจะเป็นคู่แข่งที่สุดมันกันแล้วฮะ โอ้พีรนัทอีกแล้วนะครับที่ลงมาแล้วเป็นตัวทีเด็ดตัวแสบใส่ลิเวอร์พูลโอ้โหลูกนี้ส่งให้ชิบะตะถูกตัวด้วยครับเรื่องกดเต็มข้อล่อเต็มแข้งอ่ะลูกยิงทรงพลังเนี่ยต้องยกให้เขาเลยนะฮะตีนเนี่ยอย่างกับตีนช้างระเบิดครับซัดลูกนี้เข้าไปสุดยอด โลทดเวลาบาดเจ็บ4 นาทีเท่านั้นเปิดมาลูกนี้โอเคโขไปก่อนโอนิกิริอัวตาโดโอนี่ไงมัน press แล้วครับลิเวอร์พูล โซบอสไลโซบอสยกมาลูกนี้ติดพี่ถังโอ้บอลยังอยู่ที่ลิเวอร์พูลอยู่ครับแอนดรูโอ้ยโดนแย่งไปอีกแม็กอลิสเตอร์ยังไงครับดึงจังหวะไว้อเล็กซิสฝากบอลมาที่โซบอสไล ให้มาแม็กอลิสเตอร์พลิกได้ยิงโอ้โห ยังโดนอีกครับผม ไม่เป็นไรเหลือเวลาไม่แล้วครับ ยูยะถ่วงแล้วครับโอ้โหแม็กอลิสเตอร์บอกเอาบอลมาสิโว้ย <laughs> ส่วนอาร์เนอร์ดีใจอยู่มึงยังตามอยู่หนึ่งลูกนะแล้วเวลาไม่เหลือแล้วมึงดีใจอะไรวะโอ้โหแต่ว่าเราสู้แรงแกไม่ได้อะ แต่ว่าจบการแข่งขันก็เป็นที่เรียบร้อยครับผมเป็นนั้นว่า yuu-lock วันนี้ก็สามารถเปิดรัง Blessed Battle Arena นะครับผมเอาชนะหงแดงลิเวอร์พูลไปได้3-2โอ้โหสกอร์ ในถ้วยนี้เนี่ยเราชนะสกอร์นี้เยอะมากเลยนะก็อย่างที่รู้นะครับเกมรุกเราอ่ะสู้ได้แล้วแต่ว่าเกมรับยังคงมีช่องอยู่นิดนึงนะฉอยกระถังนี่มัน ต้องให้โอกาสก่อนนะเด็กจากเอเชียเว้ยปะผ่านไปสู่รอบรองชนะเลิศสำเร็จครับผม โอเค เดี๋ยวเราจะมาปิดท้าย part นี้แบบชิวๆบ้างนะครับผม โอ้โห2เกมแรกนี่แบบเจอ เขาเรียกว่าตัว big team จากยุโรปเท่านั้น เดี๋ยววันนี้กลับมา EFL League 1 ครับ เจอกับอันดับ 2 ครับ จริงๆก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้น แต่ก็ไม่ยากครับ เจอปีเตอร์สโบรนะครับ เดเร็กเรสโจสันยังคงเป็นผู้บรรยายเหมือนเดิมเช่นเดียวกับ G4U นะครับ EFL League 1 จริงๆ วันนี้ก็ต้องถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์นะ เพราะว่ามันคือจ่าฝูงเจอกับรองจ่าฝูงนะฮะปีเตอร์สโบรเนี่ยผมไม่เคยดูฟอร์มในชีวิตจริงอันนี้ต้องยอมรับตรงๆ แต่ว่าฟอร์มในซีซั่นนี้ถือว่าใช้ได้นะครับ เพราะว่าเขาอยู่รองจากเราเท่านั้นเอง คือถ้าใน EFL League 1 ไม่นับทางด้านของ yuu-lock เนี่ย ก็น่าจะเป็นปีเตอร์สโบรเนี่ยอ๋อไม่ อันดับเปลี่ยนแล้วครับเนี่ยอ๋อไม่ใช่ อันนี้ Top Scoring Team ดูดิ เรายิงไป 138 ประตูครับผม ส่วนอันดับ2เชฟฟิลด์เวนสเดย์ยิงไป 38 ประตู เรายิงมากกว่ามันอยู่100 ลูกอะครับ <laughs> ผลงานของคนนี้เลยครับ กับเพื่อนร่วมทีมทุกคนนะ คือถ้าซาโตชิเป็นจอมยิงอะชิบะตะคือจอมจ่ายครับ คือมันยิงจนแบบไม่มีใครจะมาเทียบแล้วอะใน EFL League 1 นะฮะ โอเค เกมเริ่มแล้วนะครับ วันนี้ทางด้านของคริสเตียนเวล่าหลังจากพ้นโทษแบนก็กลับมาเป็นตัวจริงนะฮะ ตัวนี้เราจะเริ่มปั้นเยอะขึ้นแล้ว เพราะว่าเขาจะเป็นอนาคตของทีมนะ อุ๊ยหยอดมาสวยครับทาคิชิดะ เวล่ากลับมาที่ซาโตชิดูดิครับ มันจะไม่ยิงเยอะได้ยังไงฮะ ช่องเต็มไปหมดเลยฮะ เพราะว่าทีมลีกวันมันเริ่มตาม speed ของนักเตะ yuu-lock เราไม่ทันแล้วไงฮะ เนี่ยแหละคือข้อดีของการมีเด็กเทพเยอะนะครับ ถามว่าเด็กเทพมาจากไหนผมโกงไหมไม่ได้โกงนะครับ ก็เสียเวลาขุดก็เล่นนอกรอบผมก็นั่งขุดนะฮะ นั่งหานั่งกดรีจนกว่าจะเจอนักเตะที่มันใช่นะครับ อย่างซาโตชิเนี่ยโอ้โหใช้เวลาพอควรเลย บอลมาที่คลาร์กมาถึงทางด้านของอาโจเต้โอ้ติดโลซาโน่ครับ สวยมากครับ เกมสวนกลับ บอกเลยน่ากลัวนะครับทางด้านของ yuu-lock เนี่ยชิบะตะลงมาเป็น false nine จะลงมาตั้งเกมต่ำมากครับ แต่ว่าประสิทธิภาพสูงไงมันเลยส่งผลให้นี่ไงตรงกลางเวล่ายิงติดบล็อกครับผมชิบะตะให้เวล่าทีหนึ่งเวล่ายิงก็ติดบล็อกอีก และลูกนี้อู้ scooping kick เจ็ดเคโอริกิริโคตรสวย บอลมาอีกทีหนึ่งชิบะตะบอกเอาอีกทีหนึ่งเวล่ายิงติดอีกปั๊มโอ้ยเดี๋ยวมึงก็โดนใบแดงอีก บอลมาที่อิโบเย่ มาสวยครับผมที่ท้ายของเวกลิงช้าติดเซราโนสวยครับผม เวร่ามาถึงที่ซาโตชิล็อก ดูดิ ขาหรือตะขอวะเนี่ย โคตรเก่งอะชิบะตะแทงง่ายๆมาที่ซาโตชิก็ยิงโอ้โหเรียบร้อยครับผม 2-0 นะ คือมันยิงแฮตทริกจนเป็นเรื่องว่าเล่นเลยอะซาโตชิคุงอะ ผมบอกเลยนะว่าตั้งแต่เล่นมา อาจจะจำทางด้านของวิลเลียมเพอร์กินส์ได้ใช่ไหมฮะแต่ว่าตอนเล่นเพอร์กินผมว่าผมยังไม่เก่งเท่านี้นะแล้วก็เพอร์กินมันจะดูเดินเก๊กๆก้างๆไอ้เนี่ยซาโตชิคือนักเตะดาวรุ่งที่กูเจอแล้วเก่งที่สุดแล้วตอนเนี้ย จบครึ่งแรกไปนะครับผมทางด้านของ yuu-lock นำอยู่2-0เกมแบบชิวๆเลยนะนี่ขนาดเล่นนอกบ้านด้วยนะไม่ได้ในเบรสแบทเทิลนะ มาบ้างครับเจ้าบ้านเล่นเพื่อแฟนๆหน่อยครับผมคือหลังกลับมาที่คลาร์กมาโอ้โหยิงติดเซฟทางด้านของยูยะครับ เดี๋ยวจะเริ่มเอายูยะลงเป็นตัวจริงแล้วนะฮะเพราะว่าจะปั้นแบบว่าแบบหนักหน่วงแล้วลีออนแอนดรูสเล่นชิงกับทางด้านของซาโตชิแอนดรู ให้มาที่ซาโตชิโกโรชิบะตะโอ้โหดูดิหลุดแล้วครับผมซาโตชิก็เรียบร้อยครับผมแฮตทริกสำเร็จอีกแล้วฮะโอ้โห เท่ากับว่า3แมตช์วันนี้เนี่ยซาโตชิยิงทุกนัดเลยนะฮะโอ้โหยิงโคตรเยอะเลย แค่นัดกับเซบีย่าก็เหมาคนเดียว4ลูกแล้วนะฮะ โอ้ฟอร์มดีจัดๆครับ ชอบ การต่อบอลของเรานี่ช่างเหมาะแล้วที่เปลี่ยนมาเป็นแผนติกิตากะนะครับ เหมาะกับทีมนี้มากเพราะว่าจริงๆมันก็ผมชอบเล่นบอลเท้าสู่เท้าแบบนี้อยู่แล้วด้วยฮะเนียนตาเนียนตา เปิดบอลมาลูกนี้อุ้ย ดักไว้ได้สวยครับเวล่าบอลมาที่ทางด้านของซาโตชิอีกทีหนึ่งชิบะตะหยอดมาโอ้โหสุดยอดพักอกโอ้โหมาจากไหน มึงมาทันได้ยังไงวะเมื่อกี้เฮ้ยอ้าวเสียบอลออกมาซาโตชิจริงซาโตชิเปิดมาโคกโอ้โหโขกไปไหนวะเนี่ย <laughs> นี่แหละนะ คนเรามันไม่เก่งลูกมงอะเนาะเราก็ไปฝืนมัน ให้มาที่โกโร่โอ้โห เมื่อกี้ถ้าเข้ากรอบมีสิทธิ์เข้าไปเลยนะเพราะมันเป็นคนยิงแรงมากโอ้โหสวยครับแอนดรูสทัน เนี่ยครับความต่างชั้นนะเกมเรานี่เอาอยู่หมดแล้วตอนนี้ ไปอาโบเย่โอ้ยชิบหายเปิดสวยมากโอ้โหแต่ว่ายูยะสุดยอดกว่าครับ โอ้เมื่อกี้ผมยอมแล้วนะถ้าจะปล่อยจอยยอมแล้วอ่ะ ผมทำไม่เป็นไอ้จังหวะเปิดแบบนี้โอ้แต่แม่งเปิดโคตรสวยเลยอ่ะเปลี่ยนครับผมเอาพีรนัทอยู่ไปดีลงมาเล่นแทนแล้วนะครับ คอร์เนอร์เปิดมาจังหวะนี้โขกออก บอลเวล่าได้ไหมไม่ได้ครับผมติดอาโบเย่ให้มาตรงนี้ยิงก็ติดบล็อกเซราโน่ครับ ปั๊มไว้ได้สวยงามแอนดรูสมาที่เวล่าเวล่ามาที่ปีรนัทอยู่ไปดีความไวต้องบอกเลยว่าจริงๆสไตล์การเล่นคล้ายๆกันเลยครับพีรนัทกับทางด้านของซาโตชิโอ้โห fake shot หลุดมาจังหวะนี้ยังไงดึงคลึงให้มาชิบะตะโอ้โหยิงไปอัดไข่นั่นน่ะ ลูกทุ่มอ้าวทุ่มโดนดักครับผมโดยอิบราฮิม ให้บอลมาควินเทโร วิ่งแล้วไปแล้วครับผมเจ้าหนูควินเทโร ดึงบอลโดและลูกนี้ปั่นขวาโอ้โหไม่เข้ากรอบเป็นไปได้อย่างไร และก็จบการแข่งขันไปที่เรียบร้อยครับผมวันนี้ก็3แต้มชิวๆไปอีกนะฮะก็ EFL League 1นะผมอาจจะไม่ค่อยได้ถ่ายให้ดูมากแล้วเท่าไหร่นะครับจะให้ดูนัดสำคัญอย่างเดียวเนาะที่เหลือก็จะเน้นไปที่ฟุตบอล UECL กับพวกคาราบาวกับ FA มากกว่าเพราะมันเจอทีมใหญ่นะครับเอาละสำหรับวันนี้ก็ต้องขอพักไว้ที่ตรงนี้นะครับผมชอบยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง G4U เอาไว้กันสักคนละนิดด้วยนะครับยังไงมาติดตามกันต่อใน part หน้าแล้วพบกันใหม่บ๊ายบายครับผม